สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการเดิม ปกติต้องเป็นวิทยาศาสตร์ในวันนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ไอ้นี่มั้งก็วันนี้เปลี่ยนเป็นอาหารพอ เพราะอะไรไหมอยากทำไม่ได้ทำหน้าบ้านเลยอ่ะ เดี๋ยวก็มีแค่ก็คือแบบก็คือต่อจากนี้อ่ะมันจะไม่มีคลิปนี้แล้วนะ เพราะว่าทุกอันอ่ะมันจะมีคลิปแต่วิทยาศาสตร์หมดเลย งั้นเริ่มเลยครับ
อันดับแรกเราใส่
น้ำมัน
น้ำมัน แล้วก็ อะไรครับ
กระเทียม
กระเทียม
ค่อยๆนะ เย้
นี่กระเทียม
เย้
ทำเด็ก แล้วเราก็จะใส่กุ้ง
เอาไปเป็ด โอ้ย ใส่ใส่
เดี๋ยวแม่ช่วยนะมันจะได้ทั่วๆเราก็ต้องคน คนใช่ไหม โอ้โห
ทำลุกไปข้างหลัง ลุกไปข้างหลัง
ยังไม่ได้กระเด็นเลย แล้วเราก็จะเอาผักใส่เลยลูก
ผักใส่เหรอ
หมดเลยใส่หมดทั้งจานเลย
ใส่หมดทั้งจานเลยใช่ไหม
อ่า
เอาเลยนั่นแหละ มือนี้อร่อยแน่นอน
ค่อยๆคนลูกคนเบาๆก็ถ้าจะให้ผักสุกเร็วเราจะเติมน้ำลงไปเลยเหมือนต้มอ่ะ
ลงไป
แล้วก็รอด้วยความใจเย็น
ค่อยๆคนนะครับ ขั้นตอนนี้ ค่อยๆคนนะครับขั้นตอนนี้เนี่ย ใส่ลงไป ค่อยๆทำอย่างเบามือนะครับถึงจะเสร็จได้ง่าย โอ้โห ทำอย่างเบามือนะครับถึงจะเสร็จเลย นี่ครับ ถ่ายอยู่นะครับนี่คือ ตอนหั่นพริกเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญอย่างเช่นแม่ของผม ทำ อาหารกินเองได้ ดีเลยครับแล้วก็เริ่มเดือดด้วยนะครับ
นี่มันเริ่มเดือดแล้ว
ก็เดือดแล้วไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นก็แค่รอเฉยๆไม่ต้องใส่เครื่องปรุงไม่ต้องใส่อะไรเลย ก็
รอไปก่อน แป๊บนึง
โอเค ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับคนใส่ซอสพริกลงไป
อืม
แล้วก็เดี๋ยวอีกนิดนึงก็ได้กินแล้วครับ
นิ่มยังนิ่มยัง นิ่มยังผักนิ่มยัง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นิ่มแล้วนิ่มแล้ว
โอเคเดี๋ยวแม่ใส่จานให้
โอเค
อย่างนี้เราปิดแก๊สก่อนแล้วก็ใส่จาน นี่
แล้วก็
ตอน
ไปเลยครับ
ใส่จานเด็กยังทำไม่ได้
โอเคครับทุกคนในโลกอินเทอร์เน็ตก็ คงจะรู้ว่ามันต้องเป็นแบบนี้
นี่ผัดผักกุ้ง
น่ากินมากเลยครับ เฮ้ยน่ากิน น่ากิน น่ากินมาก
สวัสดีครับ
โอเค สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะ